จับ จับ ให้ครูจูน ให้ครูจูน โอ้โห นี่ ให้ครูอ้อม ให้ครูอ้อม ไป เดี๋ยวตาม
323
อย่าหายนะ
323
อนุบาล ใครได้แล้วมานี่ มา มาตรงนี้ค่ะ มาตรงนี้ค่ะ
นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อ้าว ไปลูก รอก่อน รอก่อน ได้ลาย ได้ลาย รอลูก รอ
ใครได้แล้วมาหาคุณครู
ใครได้แล้วไปตรงโน้นลูก ไปตรงโน้น ไปตรงโน้น มาลูกมา
ไปหาครู
ปาน
ใครได้แล้วมานั่ง
มานั่ง นั่งเลย
คุณครูเนี่ยนี่ มานี่มา
มา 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 ค่ะ เอ๊ะ ได้แล้ว ว้าว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้มันไหนนะ ไม่ได้ 102 เดี๋ยวรอก่อน ใจเย็นๆ เขาเอาอันนี้ เดี๋ยวเขาชี้เอา
หนู หนูอยู่ข้างหลังลูก ไปข้างหลัง
ยืนข้างหลังลูก ได้ เด็กๆ โชว์ของขวัญหน่อย โชว์หน่อย ว้าว ว้าว พลอย โชว์หน่อย โอ้ ได้ของยายแล้ว โชว์ของขวัญหน่อย โชว์หน่อย
ให้คุณครูนู่น
โอ้ย เอาคุณถ่ายดูให้แม่ดู โอ้ย เยี่ยม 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 ไป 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 ไปตามครูพิปาไปเลยลูก โอ้โห เท่เลย ว้าว โอ้
ไปครับ เดิน เดิน
เดิ